สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ 40 Young Fit นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องเรานะคะ ฝากกด subscribe นะคะ 40 Young Fit 40 ก็ fit ได้นะคะ นอกจากนั้นเรายังมีอีก 2 ช่องทางด้วยกันคือ Facebook นะคะ 40 Young Fit หลงรักตัวเองในวัย 40 แล้วก็ Instagram 40_young_fit ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของการควบคุมน้ำหนักนะคะ เราพูดกันอยู่เสมอๆนะคะว่าให้ควบคุมอาหารจำพวกแป้งไขมันแล้วก็น้ำตาลนะคะ แต่ว่าใครมันจะไปกินดีได้ทุกวันจริงไหมคะ อย่างวันนี้แอนก็เผลอกินครัวซองเข้าไป 1 ชิ้น แล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าครัวซอง 1 ชิ้น มีพลังงานทั้งหมดกี่แคลอรี่ ครัวซอง 1 ชิ้นนะคะ เท่ากับเรากินข้าวทั้งหมด 3 ทัพพี นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ เท่ากับเรากินปริมาณไขมันทั้งหมด 1 ช้อนโต๊ะครึ่งเลยทีเดียว ดังนั้นครัวซองมีพลังงานทั้งหมด 406 แคลอรี่ค่ะ หลักแห่งการสมดุลนะคะ ก็คือการเอาเข้าเท่ากับเอาออกนะคะ ดังนั้นวันนี้เรากินครัวซองไปทั้งหมด 400 แคลอรี่ เป้าหมายในวันนี้ก็คือการออกกำลังกายให้เบิร์นไขมันออกไปทั้งหมด 400 แคลอรี่ค่ะ สำหรับการออกกำลังกายในวันนี้นะคะ เราจะมีทั้ง weight cardio แล้วก็ในส่วนของการบริหารหน้าท้องนะคะ เป็นการออกกำลังกายแบบ Lowimpact นะคะ ไม่กระโดด ไม่โดนเข่า แล้วก็เหมาะสำหรับผู้มีปัญหาน้ำหนักตัว แล้วก็ผู้เพิ่งเริ่มต้นออกกำลังกาย แล้วก็ผู้มีปัญหาเรื่องข้อเข่าด้วยค่ะ เอาละค่ะ ถ้าใครพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป burn กันเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มท่า ไปด้านหลังด้วย เทคนิคนะคะ ให้เปิดอกหลังตรง ห้ามหลังงอเด็ดขาด เพราะจะทำให้กล้ามเนื้อหลังบาดเจ็บได้ค่ะ ที่สำคัญเลยอย่าขยับแต่หัวไหล่นะคะ ให้โฟกัสไปที่แกนกลางหน้าท้องหรือว่าลำตัว ใช้แรงเหวี่ยงจากแกนกลางลำตัวเราค่ะ โอเค เซตแรกหมดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเซต2กันค่ะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ 5 4 3 2 1 โอเค พักนิดนึงนะคะ เราจะทำกันทั้งหมด 4 เซตนะคะ เซตละ 15 ครั้ง เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากัน 1 2 3 4 5 3 2 1 โอเค เซตสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน สู้ๆค่ะ เซต4แล้วนะคะ พร้อมแล้ว ไปเลยค่ะ 5 4 3 2 1 ไปเป็นอีกท่าเวทนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการบริหารแกนกลางลำตัวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เรียกว่า Punch and Twist นะคะ มีดัมเบล2ข้าง แล้วก็ชกออกไปที่ด้านหน้านะคะ ขวาซ้ายแบบนี้เลย สลับกัน เราจะทำกันทั้งหมด 4 เซตนะคะ เซตละ 15 ครั้งค่ะ เทคนิคนะคะ ให้ล็อกสะโพกเอาไว้นะคะ ขยับแค่หัวไหล่แล้วก็บริเวณแกนกลางลำตัวนะคะ โอเค เซต1จบไปแล้วนะคะ เริ่มเซต2ค่ะ ต่อยออกไปพร้อมกับหายใจออกนะคะ ท่านี้จะรู้สึกว่าได้บริหารบริเวณด้านข้างลำตัวนะคะ กำจัดไขมันได้เป็นอย่างดีเลย โอเค พักเล็กน้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเริ่มเซตต่อไปกันเลยค่ะ 5 4 3 2 1 โอเคค่ะ พักไม่เกิน 10 วินาทีนะคะ เซตสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน 5 4 3 2 1 ต่อไปเปลี่ยนเป็นท่า Wood Chop and Fit Ball นะคะ ถ้าเกิดใครไม่มี fit ball ตัวนี้นะคะ สามารถใช้ดัมเบลหรือว่าใช้ขวดน้ำแทนได้ค่ะ เราจะทำทั้งหมด 4 เซตนะคะ เซตละ 15 ครั้ง ข้างขวา 15 ครั้ง 2 เซต ข้างซ้าย 15 ครั้ง 2 เซตค่ะ เริ่มจากข้างขวาก่อนนะคะ ให้เริ่มจากการเหวี่ยงตัวบอลขึ้นไปด้านบนนะคะ เหวี่ยงจากบริเวณแกนกลางลำตัวหรือหน้าท้องนะคะ หายใจเข้าออกตลอดเวลา เซต 2 เริ่มค่ะ 5 4 3 2 1 โอเค พักเล็กน้อยนะคะ เซต 3 ถ้าเริ่มแล้วไปเลยค่ะ 5 4 3 2 1 เทคนิคนะคะ ให้เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเวลาเลย ตอนปล่อยบอลไปด้านบนนะคะ ให้หายใจออก 5 4 3 2 1 ต่อไปเราจะเริ่มเข้าสู่ท่า cardio กันแล้วนะคะ จะช่วยให้ปอดแล้วก็หัวใจแล้วก็หลอดเลือดเราแข็งแรงมากขึ้นนะคะ เริ่มต้นด้วยท่า butt kick and punch นะคะ ให้ใช้ขาขวาเตะออกไปด้านหลังพร้อมกับต่อยออกไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ สลับขวาซ้ายสลับกัน หายใจเข้าออกตลอดเวลา เราจะทำท่าละ 1 นาทีนะคะ ทำทั้งหมด 2 เซต เซตละ 30 วินาทีค่ะ โอเค เซต 1 จบไปแล้วนะคะ เซต 2 เริ่มค่ะ ขาที่เตะออกไปนะคะ กับแขนที่ชกออกมาเป็นขาและแขนข้างเดียวกันค่ะ หายใจเข้าออกตลอดเวลาเลย ต่อไปเปลี่ยนท่าแล้วนะคะ พักเล็กน้อยค่ะ เป็นท่า butt kick เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนแขน ให้ยกแขนงอแขนขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับเกร็งหน้าท้อง หลังตรงนะคะ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บที่ด้านหลังนะคะ
Superhero. Superhero.
จะเป็นการ cardio แบบ Total Body Workout นะคะ ท่าละ 30 วินาที
Away.
โอเค พักค่ะ เดี๋ยวเซต2 เริ่มค่ะ
Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need, need, need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy.
5 4 3 2 1 โอเค พักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเปลี่ยนท่าแล้ว เป็นท่า squat and side reach นะคะ ให้ squat 1 ที แล้วก็ต่อยไปด้านบนทางด้านขวาซ้ายแบบนี้เลย สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องข้อนะคะ ไม่ต้องย่อลึกมากนะคะ ให้ย่อแบบ easy squat คือย่อลงไปเบาๆนะคะ แต่เทคนิคก็คือให้ใช้ก้นลงไปก่อนเลย แล้วก็เตะขึ้นไปซ้ายขวาแบบนี้เลย หายใจเข้าออกตลอดเวลาค่ะ โอเค พักเล็กน้อยนะคะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ 5 4 3 2 1 โอเค เปลี่ยนท่าค่ะ ต่อไปเป็นท่า squat toe tap นะคะ ให้ step เท้าขวาออกไปที่ด้านข้างแบบนี้เลย พร้อมกับย่อตัวเป็น squat นะคะ ท่านี้ไม่ต้องย่อลึกมากนะคะ หายใจเข้าออกเกร็งหน้าท้องเปิดอกหลังตรง เราจะทำท่าละ 1 นาทีนะคะ ทำทั้งหมด 2 เซตด้วยกัน เซตละ 30 วินาทีค่ะ เทคนิคให้หลังตรงนะคะ โอเค เซต1จบไปแล้ว เซต2เริ่มค่ะ 5 4 3 2 1 ต่อไปเปลี่ยนท่าค่ะ เป็นท่า four step jack and punch นะคะ ให้ก้าวเท้าขวาออกไป 4 ครั้งพร้อมกับต่อยไปทางขวา ซ้ายขวาสลับกันแบบนี้เลยนะคะ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 สู้ๆค่ะทุกคน 1 2 3 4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  โอเค พักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเซต2ด้วยกันเลยค่ะ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 โอเค ท่านี้จะช่วยในเรื่องของการบริหารแกนกลางลำตัวนะคะ แล้วก็ทำให้หัวใจแล้วก็หลอดเลือดเราแข็งแรงมากขึ้นนะคะ จะเหนื่อยน้อยลง 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ต่อไปนะคะจะเป็นท่า uppercut นะคะ เราจะทำทั้งหมด 8 uppercut แล้วก็ฮุกขวาซ้ายแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ฮุกขวาฮุกซ้าย 1 2 3 4 5 6 7 8 ขวาซ้าย 1 2 3 4 5 6 7 8 ฮุกขวาฮุกซ้าย 1 2 3 4 5 6 7 8 ฮุกขวาฮุกซ้าย ใครสามารถฮุกได้แรงนะคะ ฮุกได้แบบ power hook เลยค่ะ จะช่วยให้แกนกลางลำตัวเราแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ท่านี้ถ้าทำถูกนะคะ จะรู้สึก feel ที่บริเวณแกนกลางลำตัวหรือว่าหน้าท้องมากเลยนะคะ เกร็งหน้าท้องเอาไว้ตลอดเวลาเลย จะช่วย burn ไขมันตรงนี้ได้ดีมากเลยค่ะ โอเค พักเล็กน้อยนะคะ ใครพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเซต2กันเลยค่ะ ไปค่ะ 4 5 6 7 8 ฮุกขวา ฮุกซ้าย 1 2 3 4 5 6 7 8 ฮุกขวา ฮุกซ้าย 1 2 3 4 5 6 7 8 ฮุกขวา ฮุกซ้าย
Dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates.
ใกล้แล้วนะคะทุกคนสู้ๆค่ะ เบิร์นครัวซองกันออกให้หมดเลยนะคะวันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 ขวาซ้าย 1 2 3 4 5 6 7 8 ขวาซ้าย 1 2 3 4 5 6 7 8 ขวา ซ้ายค่ะ โอเค ต่อไปจะเป็นชื่อท่า Russian Twist นะคะ ให้ใช้ฟิตบอล หรือว่าถ้าเกิดใครไม่มีนะคะ สามารถใช้ขวดน้ำ หรือว่าดัมเบลแบบนี้ได้เลยนะคะ twist ลำตัวไปที่ด้านขวาซ้ายแบบนี้เลย ถ้าเริ่มต้นจะอยู่ที่การชันเข่านะคะ twist ขวาซ้าย 15 ครั้งค่ะ เกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ ตอน twist ออกไป โอเค เซต2จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเซต3กัน เราจะทำกันทั้งหมด 4 เซตค่ะ โอเค เซตสุดท้ายค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 โอเค ต่อไปเราจะทำ Seated Knee Crunch นะคะ เป็นการบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องแล้วก็ต้นขาด้านหน้านะคะ ให้ตั้งท่าชันเข่าขึ้นมาไว้แบบนี้เลย เกร็งหน้าท้องเอาไว้เพื่อในการทรงตัว งอเข่าเข้าหาการหายใจเข้า เมื่อสุดระยะหายใจออก พร้อมกับเหยียดขาและเข่าออกไปด้านหน้าตรงๆนะคะ เราจะทำกันทั้งหมด 3 เซต เซตละ 15 ครั้งค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเซต2กันเลยค่ะ
We about to turn it up.
5 4 3 2 1 โอเค พักเล็กน้อยนะคะ เหลือเซตหนึ่งค่ะทุกคนสู้ๆค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 5 4 3 2 1 โอเค ครบแล้วค่ะทุกคน เปลี่ยนท่าค่ะ ต่อไปจะเป็นท่า Flutter Kicks นะคะ ให้เอามือทั้งสองข้างสอดไว้ที่ด้านหลังล่างแบบนี้นะคะ เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บที่ด้านหลังนะคะ จากนั้นให้ยกขาเตะขึ้นชี้ฟ้านะคะ พยายามเตะให้ขาตรงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ โอเค พักค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเซต2ด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 โอเค เซต3เริ่มแล้วนะคะทุกคน สู้ๆค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ต่อไปเปลี่ยนเป็นท่า Marching Glute Bridge ค่ะ เป็นการบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องและก้นนะคะ แล้วก็บริเวณอุ้งเชิงกรานนะคะ ยกขึ้นมาแบบนี้ ขวาซ้ายสลับกันนะคะ ตอนยกขึ้นมาหายใจเข้า ตอนสะโพกดันลงไปหายใจออก 5 4 3 2 1 โอเค พักนิดนึงนะคะ สู้ๆค่ะทุกคน
พร้อมแล้วเซต 2ไปค่ะ
โอเค พักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเซต3กันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 โอเค ท่าสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน ท่าแพลงนะคะ วันนี้เราจะเบิร์นครัวซอง เราก็เลยต้องเอาครัวซองขึ้นมาไว้ที่บริเวณด้านหลังแบบนี้เลย พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มเซต1กันเลยค่ะ ไปค่ะ เทคนิคนะคะ ให้เขม่าหน้าท้องนะคะ ขมิบก้นเหมือนกำลังกั้นปัสสาวะนะคะ ก้นห้ามโด่งนะคะ ตรงนี้จะรู้สึก feel ที่หน้าท้องมากๆเลย หายใจเข้าออกตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนับถอยหลังกันแล้วนะคะทุกคน สู้ๆค่ะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเค เซต1จบไปแล้วค่ะทุกคน พร้อมเซต2หรือยังคะ 3 2 1 ไปค่ะ ก้นห้ามโด่งนะคะ แล้วก็ห้ามครัวซองตกจากพื้นเด็ดขาดเลยตรงนี้ เริ่มนับถอยหลังกันแล้วนะคะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเคค่ะทุกคนพักนิดหน่อยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเดินเซต3ด้วยกันเลยค่ะ 3 2 1 ไปค่ะ ห้ามทำครัวซองตกนะคะทุกคน10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอ้เก่งมากเลยค่ะทุกคน เย้ ครัวซองไม่ตกจากพื้นนะคะทุกคน วันนี้หมด section การออกกำลังกายแล้วนะคะ เราออกกำลังกายแล้วเราก็กินต่อได้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ